สวัสดีครับทุกท่าน โหช่วงนี้นะครับ เช้าเช้านี่อากาศเย็นมากเลยนะครับสำหรับภาคใต้ โซนบนนะครับหรือเรียกว่าภาคใต้ตอนบนนั่นเองนะครับผมที่จังหวัดชุมพรนะครับ ช่วงนี้ก็มีหมอกลงหนาทุกวันเลยนะครับผมเนี่ยที่เห็นข้างหลังผมเนี่ย คือหมอกนะครับจริงๆในในเนี่ยในป่ายางที่ผมเดินอยู่นี่ก็ มีหมอก ค่อนข้างจะ หนานะครับผมแต่ว่า อันนี้อาจจะเห็นได้ไม่ค่อยดีนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆ หมอกลง เยอะแบบเนี้ยสำหรับชาวสวนยางนี่มันก็ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เขาเรียกว่าน้ำค้างเนี่ยมันจะไปเกาะที่หน้ายางมันจะเกิดเชื้อรา เขาเรียกว่าเชื้อราน้ำค้างนะครับผมหรือว่าเป็นราดำได้นะครับผม วันนี้ก็ตอนนี้ผมก็ยังกรีดยางไม่เสร็จนะครับผมพอดีวันนี้ค่อนข้างจะตื่นสายแล้วลงมาประมาณตีห้าแล้วนะครับผมแต่ว่าเห็นบรรยากาศนะครับผมแบบเนี้ยหลายเช้าแล้วแต่ก็ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมวันนี้ก็เลย ลงมาถ่ายให้ดูโอเคเดี๋ยวผมจะกลับกล้องแล้วก็ให้ดู บริเวณรอบๆนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศหมอกลงหนาแบบนี้นี่ หาได้น้อยนะครับผมสำหรับ ภาคใต้นะครับผม ปกติแล้วก็จะลงบ้างแบบเป็น ไลๆนิดๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้นี่ เห็นบริเวณข้างนอกไหมครับนั่นน่ะข้างนอกที่มองเห็นเป็นสีขาวๆนั่นทั้งหมดเลยนะครับผม ก็คือหมอกทั้งหมดเลยนะครับ ค่อนข้างจะหนานะครับผม เมื่อตอนประมาณสักที่ผมลงมาตีสี่กว่าๆเนี่ย เกือบเกือบตีห้าเนี่ยโห หนาเลยครับผมแทบจะส่องไฟนี่มองไปข้างหน้านี่ <coughs> เห็นระยะแค่ ไม่เยอะนะครับผมนิดเดียวนะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำยางต้นยางที่ผมกรีดนะครับ ช่วงนี้ก็น้ำยางนี่ค่อนข้างจะ ออกดีนะครับผม ย้อยค่อนข้างจะนานเลยครับผม เนี่ยครับ ตอนนี้ ของผมนี่ก็กรีดมาได้ประมาณ ครึ่งแปลงแล้วครับเหลืออีกครึ่งแปลงนะครับผม อ่ะช่วงจังหวะรถไฟมาพอดีเลยครับ นี่ครับที่สวนผมนี่ก็จะอยู่ติดกับรถไฟด้วยนะครับเนี่ยรถไฟก็จะผ่าน เห็นไหมครับ รถไฟผ่านนี่แทบจะมองไม่เห็นเลย จริงๆนะมันอยู่เลยต้นไผ่ไปแค่นิดเดียวเองนะครับผม แต่ว่าความที่หมอก มันลงค่อนข้างจะหนานะครับผมก็เลย มองไม่เห็นครับ โอเคครับ ก็เก็บ ภาพบรรยากาศ สดชื่นแล้วก็สวยงามนะครับ สำหรับผมผมคิดว่าสวยงามนะครับผม ตอนเช้าๆเนี่ย